ผู้ใช้รถถนนหรือว่าประชาชนที่อยู่อยู่อาศัยอยู่ริมทางนะครับก็เป็นเป็นเรื่องที่เราต้องดำเนินการ ช่วงวันแรกของงานพัทยามิวสิคเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้วันนี้เขาจัดที่แต่ที่น่าจะเป็นจอมเทียนนะครับอาทิตย์ที่น่าจะเป็นหาดจอมเทียน แต่วันนี้จะเป็นชายหาดพัทยาสามเวทีนะครับคาดว่าที่ผมไปสำรวจมารถติดพอสมควรคาดว่าทางเทศกิจนะครับทางส่วนปกครองนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่นำกำลังมาช่วยสนับสนุน นะครับทุกคนทราบปฏิบัติมาอยู่แล้วนะครับ วันนี้ภารกิจพิเศษก็คือเรื่องของการรับแขก รับแขกก็คือ ตรวจตาดูแลสแกนคนที่จะมาเที่ยวงานที่พัทยา นะครับในช่วงหัวค่ำ ก็รับทราบจากทาง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อายุไหน เรียนหรือเป็นทหาร เป็นทหารอยู่ค่ายไหนครับ